เย็น2 วันแล้ว นอนก็สบาย ใช่ครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 25 เดือนเมษายน 2566 คุณโยมอนุรักษ์ตรีโรจน์พร คุณโยมเอกชัยตรีโรจน์พร คุณโยมภัควรันสายแววได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ จุดประสงค์ก็อยากจะให้เป็นพลังบุญให้ถึงดวงวิญญาณ ญาติญาติที่ล่วงลับไปมีคุณโยมนิตยา ตรีโรจน์พรที่ล่วงลับไปครบประมาณ1 เดือน 10 วันที่ประมาณ 10 วันก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ไปปกปักรักษา คุณโยมอนุรักษ์ตรีโรจน์พร คุณโยมเอกชัยตรีโรจน์พร คุณโยม <coughs> ภัควรันตรีโรจน์พร ส่วนอานิสงส์ก็ขอให้ถึงดวงวิญญาณคุณโยม นิตยาตรีโรจน์พรให้เป็นพลาอานิสงส์ได้รับประทานแล้วจะไปสถิตอยู่ในภูมิสิริโภคมีส่วนคุณโยมขอบารมีหลวงพ่อ พระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุ้มครองขอให้มีปารมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติกาทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังมจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวาจันโตสัพพะโร วินาศตุมาเต
ภวะ
วันตรายโย สุขี ทีกายุโก
ภวะภิวา
ทนาสีเลียสเนจัง
วุธา
ปัจจายโนจัตตารโอธรรมา
วา
ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ